น้อยหน่ารุ่นสุดท้าย รุ่นสุดท้ายก็พอได้กินได้นะ น้อยหน่ารุ่นสุดท้ายแล้ว รุ่นสุดท้ายแล้วก็ยังพอมีได้กินแล้ว รุ่นสุดท้ายลูกอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นักนะ แต่ก็นะ พอได้กินนะ หมดแล้วล่ะ ทีนี้หมดเกลี้ยงแล้วต้นนี้นะ เก็บมาห้าครั้งแล้วนะครับ